สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลุมเจ่าอุ่งของลูกค้า หลุมนี้จะเป็นหลุม70ตารางวานะครับ ตารางเมตรนะ หลุมใหญ่เลยเห็นไหม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาวัดรูน้ำออกนะครับ ของที่นี่ ตอนนี้การก่อสร้างก็ เริ่ม เดี๋ยวเราจะวัดรูน้ำออกนะครับ ก็ มาสเตอร์วิจิต วัดอยู่นะครับ ตอนนี้ นะเดี๋ยวเรา ช่างก็เริ่มทำไปเยอะแยะแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะวัดรูน้ำออกตอนนี้กำลังแกะลายอยู่นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่สุสานสุขสมบูรณ์2นะครับ นะในหลุมเจ่าอุ่ง นะครับ โอเคนะครับก็ ใช้แผ่นเหลืองจับเดี๋ยวเราจะ วัด ข่วยรูน้ำออกนะครับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญนะในการทำสุสานหรือทำเจ่าอุ่ง นะให้ออกที่รูเสื่อมนะครับ พลังงานเสื่อมก็จะไหลออกเวลาน้ำมานะ ก็จะกักเก็บแต่พลังงานดีๆไว้นะครับ หลุมนี้ค่อนข้างใหญ่นะ70 วาแล้วก็แถวๆนี้ก็ ใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะฮะอยู่ติดยอดเขาเลยครับเห็นมันยอดเขาอยู่นู่น เห็นไหมอยู่ติดยอดเขานะครับ ก็นั่นแหละตามนี้ครับ ตอนนี้เราก็ได้นะครับ ใส่รูนะช่างเขา
มาอีกนิดนึงพูดพลาด
ถอยไปหน่อยพี่ถอยไปนี้หน่อย
เจาะไปอีกนิด
เอาลงเลยตรงนั้นแหละกดเลยครับกดลงเลย
กดเลยกดเลย กดลง
กดลงเลย โอเคได้แล้วครับ
เล่าอีกนิดนึง ช่องหนึ่ง ช่อง
ไม่เขาเอา
อย่างนี้ไปทาง
ไปทางนู้น
ขวาเลยไปทางขวานิดนึง
โอเคนะเสร็จแล้วครับเรียบร้อย เรียบร้อยตรงนั้นนะพี่จองนั้นน่ะ ก็เดี๋ยวเวลาใส่ทำรูก็ไปทางขวาหน่อยนะพี่
นี่จะใช้กี่หุ่นน่ะ
ไม่แล้วไม่ได้ขีดตรงนี้ไว้เหรอ ไม่ได้ขีดตรงนี้ไว้เหรอ
ยังที่ต้องอาจจะดิ่งไม่ใช่เหรอครับ
เออใช่ใช่
ดิ่งครับ
เฮ้ยงั้นเราต้องดึงเฮียเราต้องดึงอีกรอบ
ขีดสีแดงขีดไว้ฮะ
โอเค
ครับเดี๋ยวไปทีนะครับ
นี่เอาตรงนี้นะ นะครับ เจาะรูขวยรูน้ำเสื่อมนะครับ โอเค ปล่อยเลยพี่ จะไปถ่ายตรงดิ่งแล้วโอเค เรียบร้อยครับ เจาะรูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวถ้าทำท่อนะมาทางฝั่งนี้นะครับผม
ท่อใหญ่หน่อยใช่ไหม ท่อกี่หุ่นน่ะ
หุ่นนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งแล้วแต่ขนาดจะเอาขนาดไหนครับเอานิ้วครึ่งแล้วกันนะ
นิ้วครึ่งเอาใหญ่หน่อยกัน
ได้ครับ
รู้เลยเพราะมันหลุมใหญ่เนี่ย
มาทางนี้นะ ไม่ไปตรงนี้นะ
โอเคเสร็จแล้วครับงานวันนี้เดี๋ยวขับรถกลับ นะเรียบร้อยนะครับนี่หลุมใหญ่ ให้เห็นเขากำลังทำ
อันนี้
มันอยู่
ตรงนี้มันเป็นคน
พื้นที่ slope มาเดี๋ยว
ผมอยากให้ตรงนี้ก็คือว่า ตรงนี้
เอียงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ เอียงตรงนี้ก่อน ค่อยๆคือเอียงเข้านี่ก่อนคือน้ำมาเนี่ยมันจะไหลเข้าตรงนี้ก่อน แต่มองด้วยสายตาคือไม่เห็นนะแต่ค่อยๆเข้ามานี่
แล้วก็จะถึงตรงกลางแล้วก็ค่อยไหลออก
ค่อยๆไหลไปทาง
ให้มันเหินออกไปนั้นเนี่ยทำได้ไหม
นะส่วนทางโน้นก็เหมือนกันเอียงเข้าแล้วมาทางนี้วกมา
คือให้มันเอียงเข้ามาตรงกลางก่อนแล้วค่อยไหลออกตรงกลางได้ไหมทำได้ไหม ให้มัน
คือว่า
ริมทั้งสองฝั่งเนี่ย ตรงนี้คือ จะสูง ค่อยๆ slope ลง แล้วก็เอียง ไหลเข้า เวลาน้ำฝนมาถ้านึกสภาพนะก็คือว่ามันมาอย่างเงี้ยมาสองฝั่งนี้ใช่ไหม แล้วมันก็ค่อยๆ
ค่อยๆไหลลงตรงกลางนั่นนะ โอเคนะครับ Masterhup ครับสวัสดีครับ
คือมัน
นี่อยู่ที่เจ่าอุ่งสุขสมบูรณ์2นะครับ
ไหลย้อน
นี่คือหลุมเจ่าอุ่ง ลูกค้าหลังใหญ่นะ
ถ้ามันมานี่เลยเนี่ยมันจะค่อยๆไหลตามร่องนี้